และนี่คือที่เก็บกุญแจที่เฟี้ยวที่สุดในโลกที่ผมเคยเจอมาครับ ที่เสียบกุญแจแอมป์ Marshall ครับ เมื่อต้องการใช้ก็ดึงออกมาใช้ใช้เมื่อกลับบ้านมาแล้วก็เสียบกลับไปแค่นี้ โอ้ สุดยอดอย่างสวยเลยครับนี่ ฮ่าฮ่า Infinity ว้าวสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ เห็นไหมครับเฟี้ยวมากเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือใหม่แกะกล่องเพิ่งได้มาเลยนะครับ ภาพเมื่อสักครู่ที่เพื่อนๆเห็นไปนั้นคือผมแกะติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมจะย้อนมาให้ดูถึงตอนแกะกล่องก่อนนะครับ เพราะมันจะมีวิธีการติดตั้งวิธีการใช้อะไรเล็กน้อยอยู่ข้างในนะครับ เป็นไงครับ เป็นแบบที่เสียบกุญแจแอมป์ Marshall อะครับคือมันดูดีมากแค่เอาอย่างนี้นะแค่ยี่ห้อ Marshall มาหรือว่าแบบมองผ่านแบบดูเท่เลยอะแล้วมีตัวนี้ติดอยู่ที่บ้านนะครับดูเป็นนักดนตรีขึ้นมาเลยครับอ๋อเดี๋ยวต้องเพิ่มด้วยต้องเพิ่มด้วยมีนี้ปุ๊บไม่พอครับเราต้องปล่อยผมยาวงี้ ว้าชาวล็อกป่ะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงติดตั้งทำงานยังไงนะครับมาดูแบบใกล้ๆกันเลยครับ มาเลยครับตัวหน้ากล่องเขานะครับเขาจะเขียนเป็น Marshall รุ่น เจ ซี เอ็ม แปดร้อย Lead Series นะครับอาจจะเป็นแค่กิมมิคเฉยๆ <laughs> เป็นแค่ที่เสียบกุญแจมือเห็นเป็นต้นๆนะครับน่าจะรุ่นนี้มั้งครับ Jack Rack สองนะครับเดานะเดานะไม่รู้เลยนะครับถ้าแจก Live for Music เดี๋ยวใส่ไว้ด้วยนะครับ <laughs> อ่านี่ครับสวยงามนะครับอ่าเอกลักษณ์ของ Marshall จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวจะเป็นสีดำแอมเบอร์อะไรสีดำนะครับโลโก้มันจะเป็นสีขาวเป็นตัวเขียนอย่างนี้แล้วก็จะตัดด้วยสีทองเอกลักษณ์เขาเลยจะเป็นแบบนี้เสมอตู้แอมทุกตู้เลยที่ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นภาพติดตาเราอย่างนี้เลยนะครับคือวันนี้ก็ทำมาได้เหมือนมากครับนี่คือของทั้งหมดที่มีข้างในเดี๋ยวดูของจริงเลยนะครับไม่เหมือนละมาเปิดดูกันดีกว่าครับสัมผัสแรกครับอ่าที่เสียบกุญแจ Marshall ปริ้งนี่อ๋อห่อมาอย่างดีครับมา นี่ครับตัวเสียบกุญแจของเราแล้วมีอะไรเพิ่มเติม มีคู่มือกับ เหมือนแบบเทปกาวให้ติดนะครับจากนั้นก็เอาแล้วพวกแจ็คพวกอะไรอะเนาะ นี่ล็อกปลดล็อกอ๋อนี่ปลดล็อกนะ อ่าใช่ครับซ่อนอยู่ข้างหลังครับ อ่ามีเท่านี้ครับนี่ก็จะเป็นตัวที่แบบเราอาจจะใช้น็อตขันก็ได้ให้มันแบบแน่นติดกำแพงนะครับหรือว่ามาหรือว่าจะใช้เทปกาวติดก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วก็นี่เป็นพวกแจ็คที่เสียบกับพวงกุญแจเรานั่นเองนะครับไหนดูข้างในเฮ้ย โอ้ตกใจนึกว่าแบบใช้งานได้จริงอะไรมีแบบเนี่ย มีมีตรงอย่างนี้เหมือนแบบเสียบแล้วก็ไปออกไฟอะไรด้วยนะครับคือทำทำแบบเกือบเหมือนจริงเลยนะครับอ่าอันนี้ข้างในไม่อะไรเป็นแบบพลาสติกเฉยๆนะ แต่ว่างานทำมาได้ดีนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ปิดกลับไปก่อนปึ๊บอ่ะดูตัวงานนะครับนี่เห็นไหม เหมือนแอมจริงไหมใครมีแอมตัวจริงที่บ้านลองมาดูครับมันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นหนังใช่ไหมครับแต่อันนี้มันไม่ใช่หนังนะแต่มันเป็นพลาสติกทำเป็นลายเหมือนเป็นลายหนัง เออก็เก็บรายละเอียดดีนะครับเนี่ยตรงตู้ตรงนี้เออนี่เป็นผ้าจริงเลยผ้าเหมือนผ้าหน้าตู้แอมเลยเดี๋ยวซูมให้ดู นะ เป็นภาพเหมือนหน้าตู้แอมป์จริงๆเลยนะครับเฮ้ยทำได้เนียนอยู่นะนี่ input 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 อะไร เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮ้ยเลยข้างกล่องตรงนี้เพิ่งเห็นครับดูดิว้า Hang your keys like a rock star นี่แขวนกุญแจคุณแบบชาวร็อกครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยรับรองเลยว่าถูกใจนักดนตรีทั้งหลายอย่างแน่นอนครับเจอประโยคนี้เข้าไปวิธีใช้งานนั้นไม่ยากเลยครับเราก็ติดกับกำแพงอย่างที่บอกไปจะเจาะเข้าเลยหรือว่าจะใช้เทปกาวก็ได้แล้วแต่อันนี้ไม่มีปัญหานะครับแล้วตัวนี้พวกแจ็คใส่แจ็คพวกนี้คือมันเป็นพวงกุญแจครับมันเป็นพวงกุญแจ นี่ให้ทั้งหมดสี่อันนะครับนี่เห็นไหมครับมันเป็นกุญแจเรากุญแจบ้านกุญแจรถกุญแจอะไรก็ได้ใส่นะครับมันก็เท่เลยนะมันเป็นเหมือนแบบเวลาใส่กุญแจรูปกระตรงการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เป็นรูปหัวแจ็คอย่างนี้นะครับเมื่อเรากลับมาบ้านครับเราก็เสียบเข้าอย่างนี้เป็นที่เก็บกุญแจเห็นไหมกุญแจก็จะเรียง หนึ่งสอง เอาอันนี้ใส่ไม่เข้ามันมีมันมีรูมันอยู่เหรอ สามสี่เอามีมีรูของมันครับอ่านี่เห็นไหมครับประมาณนั้น เท่นะเท่เท่เท่มองอย่างนี้ดูภาพไม่ออกครับเดี๋ยวผมเอาไปติดกำแพงจริงลองอ่าลองเอามาแขวนจริงให้ดูนะครับว่าออกมาเป็นยังไงนะไป ซึ่งในวันนี้ผมเลือกติดเป็นกาวสองหน้านะครับเพราะผมไม่อยากจะไปเจาะกำพงกำแพงบ้านอะไรอย่างนี้นะครับก็เอากาวสองหน้าติดไปเลย โอเคไปไปติดกำแพงกันผมเลือกมาแล้วครับผมเลือกติดตั้งที่บริเวณนี้ละกันนะครับ ไปอย่างนี้ว้าวสวยงามโอ้โห ดูดีไหมปกตินี่ก็คือแบบฉากหลังที่เวลาผมถ่ายทุกคลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับมันก็จะมีตัวนี้เพิ่มมาเห็นไหมครับก็เรียกได้ว่าใช้งานได้จริงด้วยแล้วก็เป็นแบบ prop มันแบบเออโชว์ฉากหลังเท่ๆได้ด้วยนะครับสุดยอด ต้องคัดเลือกกุญแจมาใส่ก่อนซึ่งมีแค่สี่พวงเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีที่จะได้แขวนตรงนี้นะครับก็พกกุญแจรถกุญแจมอเตอร์ไซค์กุญแจบ้านพื้นฐานนั่นแหละนะครับอ่าก็ติดกันเข้าไปเลยนะใครมีกุญแจแบบไหนจะถอดจะใส่อะไรแล้วแต่เลยนะครับตรงกุญแจนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหนานะเนี่ยนะครับทั้งหนาทั้งใหญ่เลยนะครับเรียกว่าก็น่าจะแข็งแรงน่าดูเลยนะครับอ่าเราจะแขวนจะกี่ชั้นอะไรก็แล้วแต่เลยครับทำไปเลยเล่นไปเลยอึ๊บอ่า อ่าเรียบร้อยครับเอ้ยแขวนออกมาก็ดูกลืนกับกุญแจดีนะครับไม่ดูแบบแตกต่างดูโดดขึ้นมาเลยนะครับเออสวยด้วยมาลองใช้งานจริงกันครับผมก็อยากรู้ด้วยว่ามันแข็งแรงพอที่จะแบบแขวนกุญแจหนักๆได้จริงๆเหรอครับอ่ะมาลองดูนะครับเริ่มจากอันเบาก่อน เฮ้ยโอ้โหมันจะแบบค่อนข้างห้อยลงมาต่ำหน่อยหนึ่งนะครับถอยนิดนึงถอยนิดนึงอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะมาลองดูอันต่อไป อ่าเอ้ยน่าจะได้ไม่น่ามีปัญหาไปเสียบไปปึ๊บ กรึบ ว้าวดูดิเท่ครับส่วนตัวผมชอบเวลาแบบเวลาเสียบอ่ะมีความรู้สึกเหมือนเราเริ่มเล่นกีตาร์ผมเคยเล่นกีตาร์ไฟฟ้ามาเมื่อก่อนผมรู้ดีครับจังหวะที่เราแบบเอาสายแจ็คเสียบเข้ากับแอมเนี่ยมีความรู้สึกแบบชาวร็อกกำลังเข้าสิงฉันแล้วฉันมันจะกลายร่างเป็นชาวร็อกแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้เหมือนกันเลยครับเหมือนแบบเราไปข้างนอกมาเหนื่อยกลับมาปุ๊บฉันขอเสียบสายชาร์จก่อนริงว้ากลายร่างอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่อย่างนั้นเออมันรู้สึกดีมันรู้สึกแบบมันดูมีอะไรมากขึ้นในการเก็บกุญแจประมาณนั้นนะครับโอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งแข็งแรงอยู่นะใช้งานได้เลยนี่อ่าแจ๋วแจ๋วเอาจริงนะไว้อย่างเงี้ยสมมติว่าเราไม่ได้แขวนกุญแจนะแค่อยู่ไว้เฉยๆก็ดูเท่แล้วอะครับและนี่คือมันก็สามารถใช้งานได้จริงครับแขวนกุญแจได้จริงด้วยนะครับมันดูดีมากนะครับคือตัววัสดุอ่ะมันเป็นพลาสติกล้วนๆทั้งหมดเลยมันเลยราคาไม่สูงกันน้ำหนักเบานะครับไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องเป็นแอมป์ของแท้มันต้องเป็นหนังต้องเป็นเหล็กอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นบางทีมันก็หนักแพงใช่ไหมครับอันนี้คือเน้นสวยเน้นสวยงามนะครับคือแค่นี้มันดูดีแล้วนะซึ่งแบบผมเชื่อเหลือเกินนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยติดไว้หน้าบ้านเวลามีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านใช่ไหมครับเมื่อเรามาปุ๊บเราเสียบกุญแจไว้อย่างเงี้ยเพื่อนจะต้องแบบ ตกตะลึงแน่นอนแบบเฮ้ย ทำไมที่เก็บกุญแจของนายมันเฟี้ยวขนาดนี้ครับรับรองเลยครับผมเชื่อเลยทุกคนจะต้องคิดแบบนั้นครับตัวผมเองผมยังรู้สึก รู้สึกแบบเอ้ย แบบไม่น่าเชื่อมันมันมันดูดีมากมันสวยจริงๆนะครับส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนะครับนี่จะซื้อมาสักสี่ห้าอันติดให้เต็มนี่โอ้โหอย่างเท่เลยเหมือนแบบบ้านชาวร็อกเลยครับ <laughs> ว้าวสุดยอดมากเลยครับงั้นเกิดสนใจผมหาสินค้าไว้ใต้วิดีโอนะครับ Shopee Lazada TikTok สะดวกทางไหนซื้อทางนั้นได้เลยนะครับสุดยอดมากครับที่เก็บกุญแจแอมป์ Marshall ตัวนี้ครับนี่นะครับก็คือของเจ๋งๆที่ผมมารีวิวให้เพื่อนดูกันในวันนี้นะครับถูกใจไหมล่ะผมถูกใจแล้วหนึ่งโอ้ไม่ใช่หนึ่งนี้ไม่ได้ผมมาถูกใจแล้วหนึ่ง ชาวร็อกชาวร็อกอ่ะโอเคครับวิดีโอนี้ไม่ใช่ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วผมมีของใหม่ๆเอามาแนะนำเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับขอไปเป็นชาวร็อกก่อนนะครับเสียบใจแจ็คเฮ้ยเฮ้ย มาเลยครับสวัสดีครับ <laughs> สวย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 